สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมิวโซนะครับวันนี้ว่าส่งขานะครับรอจะมาอับน้าในตีละมุนนะครับพี่้องครับ <c oughs>

วันนี้ว <m are again> ่าเกิดหรอเกออเรือโลาเรือทาเราเาสวุปุว่าเกิดเราเลยเียวเาุลงจอยที่มาอ่นานนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับเลี้่ารู้กันรเ่าฮะแล้วเกเดว่าลูกันที่อะจะไหน s รั บรรยากาศ็ดีนะครับมาอันานะครับพี่น้องอะไรเชื่อว่าเก่ว่โอะรเาพอในมูบาก็คุณเกือนครับเราไม่อำมนานนะครับพี่น้องใ้เด็การว่ากี่ไหลวันที่เด็กเราหรออะที่ละดึงมาที่ละดมาได้เพว่าเขานแล้วหรอให้นาจีเอเปอที่ละยนะอะื่ออะไรตัวเราเอบนั

มาอ้น่นไม่เยกได้ควาละมาเยออกเอพ่อมาไม่อ้นเกลบวทีจกเองเม่หยที่มาเกลบวดาหัวแค่แค่มาอ้ขามาแลาลึกทีปลมามาเดา่อทีใหญ่

สกีวนนีวาลุที่หาหาละแล้วเกิดไอ้ไอ้ชัไดนี่บุ๊กเยช่ยไวดกัอะจ้ะเอ้ยลัวกล่เพลครับนอะ